กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะอ่ะสำหรับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสรุปสัญลักษณ์นิวเคลียร์เลขมวลแล้วก็เลขอะตอม ถ้าเกิดว่าใครนับใครยังนับไม่เป็นยังไม่รู้ว่าจุดเด่นของเลขมวลแล้วก็เลขอะตอมเนี่ยมันคืออะไรเขาดูกันยังไง มันรู้ได้ยังไงว่าอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเนี่ยมันมีกี่ตัวให้เรามาดูคลิปนี้กันโอเคเนาะอ่ะสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยมันก็จะมี ลักษณะหน้าตาเป็น เอ็กซ์ เอ แซด เอ็กซ์ เอ แซด แบบนี้ โดยที่ตัว A เนี่ยเราจะเรียกมันว่าเลขมวล นะซึ่งเลขมวลเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่แสดงจำนวนโปรตอนรวมกับนิวตรอนอยู่ ส่วน Z พวกเราจะเรียกมันว่าเลขอะตอม เลขอะตอมตรงนี้มันจะเป็นตัวเลขที่กำลังบอกเราว่าโปรตอนของธาตุธาตุนี้มีทั้งหมดกี่ตัว โอเคไหมอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าพี่มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของคลอรีน คลอรีนข้างบนเลขมวลเท่ากับ สามสิบห้า แล้วก็ข้างล่างเท่ากับ สิบเจ็ด อย่างเงี้ยเขาให้ตัวนี้มา เราจะสามารถบอกได้เลยนะว่าคลอรีนเนี่ยมันมีโปรตอนนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอนอย่างละเท่าไหร่ โดยที่ อ่ะเมื่อกี้เราก็จะตอบได้ว่าโปรตอนเนี่ยมีทั้งหมดมันดูตรงไหนนะจำนวนโปรตอน โปรตอนดูเลขข้างล่างมันก็จะมีเท่ากับกี่ตัว สิบเจ็ด ตัว อ่ะ สิบเจ็ด โปรตอน ส่วนถัดไปก็คือ อ่า จำนวนนิวตรอน นิวตรอนดูยังไง ก็ถ้าเกิดว่าข้างบนเนี่ยมันคือตัวเลขโปรตอนบวกกับนิวตรอนใช่ไหม แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันคือตัวเลขโปรตอนถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจับไอ้สองเลขลบกันเนี่ย โปรตอนบวกนิวตรอน อ่ะ ลบด้วยจำนวนโปรตอน ตัวเลขที่ได้เราก็จะได้จำนวนแหละ ได้จำนวนนิวตรอนนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วง่ายๆคือจำนวนนิวตรอนให้เอาเลขมวลลบเลขอะตอม โอเคนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น สามสิบห้า ลบ สิบเจ็ด มันก็จะได้เท่ากับ อ่ะ เดี๋ยวพี่กดเครื่องคิดเลข สามสิบห้า ลบ สิบเจ็ด ได้เท่ากับ สิบแปด อ่ะ ก็จะได้ สิบแปด นิวตรอน ทีนี้อิเล็กตรอนน่ะ โห พี่ไม่ได้บอกเลยเนาะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยดูยังไง ไม่มีเลย ไม่มีตัวเลขไหนที่บอกถึงจำนวนอิเล็กตรอนโดยตรง อันนี้คือประเด็นแรกที่พี่จะเน้นนะ เลขมวลเลขอะตอมไม่มีตัวเลขไหนที่บอกจำนวนอิเล็กตรอนโดยตรง แต่ถ้าโจทย์เขาใช้คำว่าธาตุ แต่ถ้าโจทย์เขาใช้คำว่าธาตุนะ จำนวนโปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอน เพราะธาตุเป็นกลางทางไฟฟ้า อนุภาคที่มีประจุบวกจะต้องเท่ากับอนุภาคที่มีประจุลบ โอเคนะไออ่ะ อันนี้เมื่อกี้พี่บอกอันนี้เป็นสัญลักษณ์ธาตุใช่ไหม แล้วคราวนี้เราจะดูได้ยังไงว่ามันเป็นธาตุหรือมันเป็นพวกไอออน ก็ถ้าเกิดว่า หนึ่งนะ โจทย์เขาจะให้คำว่าธาตุมาเลย ถามคำว่าธาตุเลย สองก็คือตรงเนี้ยมันจะไม่มี มันจะไม่มีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบอะไร มันจะเป็นเลข มันจะเป็นศูนย์ว่างๆ เนี่ย เมื่อนั้นเนี่ยคือเป็นอะตอม โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นธาตุถูกไหมเป็นอะตอมของธาตุเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนกับโปรตอนจะเท่ากันก็หมายความว่ามันก็จะมีทั้งหมดสิบเจ็ดอิเล็กตรอน เนี่ยประมาณนี้โอเคนะในในในตอนนี้เนี่ยใน episode นี้พี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับธาตุส่วนถ้าเป็นไอออนบวกไอออนลบเราจะดูจำนวนอนุภาคมูลฐานยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้า episode หน้าโอเค อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างข้อสอบกันบ้างว่าเขาออกกันยังไงโอเคนะเนี่ยมันก็จะมีธาตุมาให้น้องทั้งหมดอ่าหกธาตุ ไม่ใช่สิเจ็ดธาตุอ่ะแล้วก็ใบตัวเลขแต่ละตำแหน่งมาจากนั้นก็จะให้เติมว่าในช่องว่างเนี่ยมันคือเลขอะไรบ้างโอเคนะอ่ะเราก็มาทำพร้อมกันเลยแล้วกัน โซเดียม มีเลขอะตอมเท่ากับสิบเอ็ดแล้วคราวนี้เมื่อกี้พี่บอกเลขอะตอมเนี่ยมันแทนจำนวนโปรตอนถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเราก็จะรู้เลยว่าโปรตอนของโซเดียมเนี่ยมีทั้งหมดสิบเอ็ดโปรตอนก็ตอบเลยโอเคจากนั้นเลขมวลเลขมวลตรงนี้ที่เขาบอกมาเท่ากับยี่สิบสามเนี่ยมันคือจำนวนโปรตอนรวมอยู่กับนิวตรอนเพราะฉะนั้นเราเอายี่สิบสามลบกับสิบเอ็ดซึ่งก็จะได้เท่ากับสิบสองเราก็จะได้เป็นจำนวนของนิวตรอนนั่นเอง ถัดไปคืออิเล็กตรอน มันเป็นธาตุจำนวนโปรตอนกับอิเล็กตรอนจะต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดเห็นไหมเราจะรู้ทุกช่อง สัญลักษณ์นิวเคลียร์สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็ให้เราเขียน ก็คือมันเป็นธาตุโซเดียมอ่ะเราก็เขียนโซเดียมแล้วก็เอาเลขมวลไว้ข้างบนก็คือเลขยี่สิบสามแล้วก็เลขอะตอมไว้ข้างล่างเลขอะตอมคือสิบเอ็ดอ่ะแล้วก็สิบเอ็ดมาใส่อย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยข้อแรกนะถัดไปข้อที่สองเขาให้ธาตุแมกนีเซียมมา แล้วก็ให้จำนวนโปรตอนมา โปรตอนก็คือเลขอะตอมใช่ไหมก็เอาไปใส่เลยสิบสอง นิวตรอนดูยังไงนี่สังเกตที่ตรงนี้ตรงนี้คือโปรตอนบวกนิวตรอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอายี่สิบสี่ลบกับสิบสองก็จะได้จำนวนนิวตรอนละเท่ากับสิบสองถัดไปอิเล็กตรอนสองอันนี้มันเป็นธาตุใช่ไหมไอตัวเนี้ยมันเป็นธาตุดังนั้นตัวเลขสองตำแหน่งนี้จะต้องเท่ากันก็จะเป็นสิบสอง เห็นไหมไม่ยากเลยนะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของแมกนีเซียมข้างบนเลขมวลอ่ะยี่สิบสี่ข้างล่างเลขอะตอมสิบสอง ประมาณนี้โอเคไหมอ่ะตอนนี้น้องอาจจะแบบว่า พอสคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วก็ลองทำอีกสี่ข้อจากนั้นมาตรวจคำตอบโอเค อ่ะแล้วพี่ก็จะเฉลยละ ต่อไปแคลเซียมแคลเซียมมีนิวตรอนยี่สิบแล้วก็มีอิเล็กตรอนยี่สิบ ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบไปด้วยแล้วก็ตรงนี้อ่ะก็จะเป็นยี่สิบถูกไหมจากนั้นเลขมวลเลขมวลคือโปรตอนบวกกับนิวตรอน ก็จะเป็นสี่สิบอ่ะเรียบร้อยเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของแคลเซียมเลขมวลเท่ากับสี่สิบเลขอะตอมเมื่อกี้เท่ากับยี่สิบเนี่ยก็จะได้ตัวนี้มา ถัดไป ออกซิเจน อ่ะ ออกซิเจนเนี่ยมีโปรตอนเท่ากับแปด ก็จะได้ว่าเลขอะตอมเท่ากับแปด อย่างนี้ ตรงนี้เป็นนิวตรอนเนาะ นิวตรอนเท่ากับแปด เดี๋ยวพี่ซูมเอาก่อน มองไม่เห็น ถัดไปอิเล็กตรอนมันเป็นธาตุ เพราะฉะนั้นโปรตอนกับอิเล็กตรอนต้องเท่ากัน อ่ะ ต่อไปเลขมวล เลขมวลให้เอา ให้เอานิวตรอนบวกกับ บวกกับ เดี๋ยวเดี๋ยววงผิด นิวตรอนบวกกับโปรตอนก็จะได้เท่ากับสิบหกเนาะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของออกซิเจน อ่ะ เลขมวลเป็นสิบหก เลขอะตอมเป็นแปด อ่ะ ก็จะได้ตัวนี้มา ถัดไปคือ โคบอลต์ อ่า โคบอลต์ ให้อะไรมา อ้าว ไม่ให้อะไรมาเลย ลืมพิมพ์หรือเปล่าเนี่ยพี่ อ่ะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ โคบอลต์ให้สัญลักษณ์นิวเคลียร์มา เป็น ซี โอ ข้างบนเป็นเลขมวลเท่ากับหกสิบ เลขอะตอมเท่ากับยี่สิบเจ็ด อ่ะ ให้ตัวนี้มา เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าตัวนี้คือเลขอะตอมก็เอามาใส่เลย ยี่สิบเจ็ด แล้วเลขอะตอมคือจำนวนโปรตอนก็ใส่ ยี่สิบเจ็ด จากนั้นตรงนี้คือเลขมวล เลขมวลคือถ้าจับบนลบล่างเราก็จะรู้จำนวนของนิวตรอนใช่ไหม เราก็จัดเลย หกสิบลบยี่สิบเจ็ด หกสิบลบยี่สิบเจ็ดได้สามสิบสาม อ่ะโอเค นิวตรอนมีทั้งหมด สามสิบสาม ตัว จากนั้นอิเล็กตรอนมันเป็นธาตุจำนวนโปรตอนกับอิเล็กตรอนจะเท่ากันก็คือ ยี่สิบเจ็ด จากนั้นเลขมวล เลขมวลให้มาละ หกสิบ ตรงๆ ก็ใส่ไปแค่นี้ ถัดไปฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบห้า เลขอะตอมก็คือจำนวนโปรตอน ใช่ไหม เริ่มคล่องกันยัง อ่ะ เลขอะตอมคือจำนวนโปรตอน ถัดไป สิบหก คือนิวตรอน ถ้าเราเอาสองตัวนี้มารวมกัน โปรตอนบวกนิวตรอน สิบห้าบวกสิบหก เราจะได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด ใช่ไหม สามสิบเอ็ด ก็คือเลขมวล อ่า สามสิบเอ็ด คือเลขมวล แล้วก็อิเล็กตรอน โปรตอนกับอิเล็กตรอนต้องเท่ากัน ก็คือตรงนี้เป็นเลข สิบห้า จากนั้นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ธาตุนี้คือฟอสฟอรัส อ่ะ เขียนเป็นตัว P ไป จากนั้นเลขมวล เลขมวลเท่ากับ สามสิบเอ็ด เลขอะตอมเท่ากับ สิบห้า แล้วก็ใส่ไป สามสิบเอ็ด กับ สิบห้า ข้อสุดท้าย S ซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบหก เลขอะตอมคือจำนวนโปรตอน ใช่ไหม อ่า เลขจำนวนคือจำนวนโปรตอน โปรตอนกับอิเล็กตรอนต้องเท่ากัน ต่อไปไอ้นี่ สามสิบสอง สามสิบสอง คือจำนวนโปรตอนที่รวมอยู่กับนิวตรอนอยู่ ถ้าเราเอาไปลบจำนวนโปรตอนออก เราก็จะได้จำนวนนิวตรอน ถูกไหม เพราะฉะนั้น สามสิบสอง ลบ สิบหก มันก็จะได้เท่ากับ สิบหก จากนั้นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ S ซัลเฟอร์ อ่ะเลขมวลเท่ากับ สามสิบสอง เขียนไว้ข้างบน แล้วก็ สิบหก คือเลขอะตอมก็เขียนไว้ข้างล่าง เห็นไหมแค่นี้เอง อันนี้คือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ เลขอะตอม แล้วก็เลขมวล นี่คือหัวข้อนี้ พวกเราก็ต้องทำให้ได้ทุกช่องเลย โอเคไหม อันนี้ episode นี้นะ อย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นของธาตุ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นของไอออนบวกกับไอออนลบเนี่ย มันจะเพิ่มวิธีคิดขึ้นมาอีกหนึ่ง step ซึ่งน้องๆจะได้ดูใน episode หน้า เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะ โอเค อ่ะ เรียบร้อย episode นี้